โอ้ล้างรถ ล้างรถให้ใหม่ๆเอารถมาลุยโคลนครับพี่น้อง เกิน <laughs> อ่ะ สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจโอลีฟสายมันทุกท่านครับ อันนี้มาเล่นกับพี่ชัยครับที่ ท่าพระนะครับจังหวัดมหาสารคามก็คืออำเภอกันทรลักษ์นะครับกันทรลักษ์วิชัย นะครับ นี่ครับ เสียธง <laughs> นี่ครับ จัดมา จัดมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวานนี้นะครับช่วงประมาณเที่ยงๆจ้ะ เลย ตัวนี้จะเป็น อ่ามาร์คเทนครับพี่น้อง หรือ yn สิบห้า นะครับ บงกี โอ้ใหญ่มากเลยบงกีนี่ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง อะ อะ สติกเกอร์ติดหน้ารถก็พานุเดชครับ อะ ลูกพี่วอร์มให้ดูหน่อยวะ <laughs> วอร์มวอร์มวอร์มสตาร์ทวอร์มให้ดูหน่อย <laughs> อ่ะดูครับบุ้งกียัง อ่า เพิ่งแตะนะครับเพิ่งแตะดินเมื่อเช้านะครับเพิ่งแตะดินเมื่อเช้าประมาณสิบโมงนะครับ เพิ่งมาใหม่เลยรถเสียธงครับ อ่ะ เดี๋ยวให้วอร์มให้ดูครับ ไม่ถอดด้ามครับออกมาเพื่องานหนองนี้โดยเฉพาะครับพี่น้อง อ่าหนองบัวครับเขาเรียกว่าหนองบัว อ่าท่าพระอำเภอกันทรวิชัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็รับรถร่วมนะครับ นะครับรับรถร่วมวิ่งดินนะครับเยอะแยะ ใครสนใจก็ คอมเมนต์นะครับแล้วก็ทักแชท โอลีฟสายมันได้เลยนะครับพี่น้อง นะ เยอะ ระบบมาเต็มว่ะ อ่าก็อย่างว่านะครับพี่น้องรถใหม่นะครับ อ่ารุ่นนี้ อยากมีปัญญาดิ อยากได้สักคัน นะครับ นะตัวนี้เอามาลงงานหนองโดยเฉพาะนะครับ โอ้ รุ่นนี้ จิงจกออกเลยครับ ดูอะ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เอ้ยพอแล้วลูกเพ่เปลืองน้ำมัน <laughs> ยะ นี่คนขับใหม่ของพี่ธงนะครับพี่น้อง ทีมงาน นะครับ นานๆทีพี่ชาย นะครับมาทำงานที่ มหาสารคามนะครับ ก็ จะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ <laughs> อืม ดู สีแห้งไป สีแห้งไป เฮ้ย ดูสีบุ้งกีครับ นี่เตะดิน เตะดินประมาณกี่โมงนี่สิบโมงป่ะ
ประมาณ บ่ายโมง
โอ้เตะดินบ่ายโมงเพิ่งเตะวันนี้เลย นะครับแต่ว่ารถมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับ กะอยู่กี่เดือนครับคุณพี่
อยู่ห้าเดือนแล้ว
<laughs> กะอยู่สี่ห้าเดือนเลยเหรอ นี่ครับรถใหม่ เอามาแต่ไหนเนี่ย กรุงเทพป่ะ
กรุงเทพ
อาริยะกรุงเทพครับ โกเบ ใครนอนเฝ้าเนี่ยนอนทั้งสองคนเลยป่ะ ล้างรถให้เมื่อเช้านะครับวันนี้ก็ดูเอานะครับ นี่รถ สายลุยครับพี่น้อง <laughs> เสียตังค์ สองพันห้าร้อย ล้างรถได้ฟรี <laughs>
เสียขนาด
เออ เอาแต่ก็เปลี่ยนสายพานเนาะ เปลี่ยนสายพานมีเสียงบ่บาดนี่เศร้ามีเลยบ่
เปลี่ยนแล้วมันเรียนทั้งไก่ หนึ่งช่วงมือกับบึง กับ ที่ตรงข้าม
อืม อีกวันสองวันก็วิ่งกลับศรีสงครามครับพี่น้องนครพนม นะครับแต่ว่ารถก็ มีคนขับเฝ้าอยู่แล้วนะครับโอ้อยู่คนเดียวไม่เหงาหรอกเนาะ
บ่ชินแล้วชินแล้ว
<laughs> ชินแล้ว ต้องเอาเมียมาเฝ้าด้วย
โอ้ยมันบ่มีนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวหาให้แถวนี้เลย
แต่มันมีก็ดีตัว
เฮ้ย เดี๋ยวหาแถวสารคามนี่แหละห้าเดือนได้นอน ได้นอนเลยได้แน่นอนเออ
เอาไว้เจ้าได้หนารถดิ
เนี่ยเพิ่งส่งอยู่เนี่ย
เสียบชาร์จแบตของก๊อกกันไหนฟังฟังบ่ได้
ร่วมกันแล้ว นี่นะบอก
เอาลงคันเดียวบอกหรือว่าเอาลงสองนี่
สอง
เอาลงสอง
อีกคันนึงมันกลนแต่ไม่รู้ว่าวันไหน
อืม
บ่แก้กล้องกันบ่อะไรก็ได้
บอกน้ำแล้วสักก้อน
คันนี้เอามาลงก่อนนะครับ บล็อกน้ำบล็อกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูดน้ำนะครับ ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับดูดน้ำเสร็จก็ จวดนะครับ เสียธงไปจองรถไว้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ จองหรือยัง
ยัง
อ้าวทำไมไม่จองอ่ะ
เอาให้เขาเช็คก่อน
ผมได้หนึ่งหมื่นผมเลี้ยงหมดเลย
อืม
<laughs>
เช็คก่อน
สองคันนี่ก็สองหมื่นเลยเอ้ยสองคันก็หนึ่งหมื่นเลยนะ
อืม
เออ คุณจะเอาเบอร์ตองไหม
เที่ยวเขาว่าไง
<laughs>
เที่ยวเขาว่าไง
เซลล์เขายังไม่ตอบมา เขากำลังเดินเรื่องให้อยู่ น่าจะไม่เกิน สามสี่ วันครับ รู้ผลครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาถ้า เครดิตผ่านนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาลุย เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ ลงหนองวัง นะครับ เดี๋ยวผมขับโชว์เลย เดี๋ยวให้แม่บ้านถ่ายคลิปให้นะครับ สักหนึ่งวันเต็มๆวันครับ เราจะมาอยู่ที่น้องนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันพุธอาจจะ ได้เจอกัน วันพุธอาจจะเข้ามาเล่นกับ อ่า คนขับแมคโครครับพี่น้อง
เสื้อคนหล่อป่ะ
โอ้ยเสียหายคือหยังหน้า
น่าจะ
หน้าตาคือแงวม่อนเนี่ย
น่าจะเข้ามาเล่นนะครับ
เดี๋ยวแล้วหมูข่อยมานอนบัดนี้ดี
ผูกเปเลย
ดี ต้นไม้ต้นนี้พอดีเลย
สอง สองต้นนี่ผูกเปเลย
เวลามาเอาอันว่าอันก็บ่ได้มาเขาอยู่มันว่าแล้ว ตักดินมาใส่ สักสองโป๊ะนี่ใส่ดีๆนอนเลยหางขึ้นนอน
ไม่พร้อมแล้ววันนี้ปิดฝาประตู
พร้อมแล้วเนี่ย
โอ้ยพร้อมแล้ว โอ้ย นะครับ สุดยอดสุดยอดครับ เสียธง นะครับ นะหลายคนก็อาจจะ ไม่รู้จักนะครับก็ไปดูคลิปหลังๆ อ่าในช่องผมนี่เลยนะครับ ก็จะมี พี่ธงนะครับโอ้ยแกจะชอบ ลอกงานน้องครับ จะไม่ทำงานชาวบ้านเท่าไหร่ นะครับส่วนมากก็มีแต่ผมครับที่วิ่งดิน ถมที่ถมอะไรนะครับ โอ้ หวยหมดด้วยน่ะลัง ลังหมดด้วยเนี่ย โอ้
จอดก็จอดหม่องมันคักๆเนาะอันนี้ก็ได้ โอ้ยเบิดเลย โอ้ยหนามันคู่มีขอร้อยคุณนิ้วขวดนึง
ลูกพี่รับรถร่วมบ่เนี่ย ไม่ ถ้าเป็นรถดำนะครับ ก็น่าจะรับนะครับก็ต้องรอติดตาม ติดตามคลิป ของโอลีฟท์สายมัน นะครับว่าจะประกาศวันไหน นะครับ แต่หลักๆเบื้องต้นก็รับอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่า คิวดินไม่เยอะครับพี่น้อง นิดๆหน่อยๆครับแค่ สองแสนคิว นะครับ พอได้ค่าปลาทู <laughs> อ่ะโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาอัปเดต กับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกับเจ้ายักษ์เขียววันที่โรงงานจริงนะครับ วันนี้เราก็แค่อ่า เปิดน้ำเปิดอะไรนะครับ เดี๋ยววันงานจริงๆเราก็จะมาลุยหน้างานด้วยกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาชมมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับก็จะอยู่นี่ประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะครับ ก็มีอย่างต่ำก็ประมาณสักห้าหกเดือน นะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ